รู้ไหมครับทุกคนครับว่าตัวละครโซโลใน One Piece เนี่ยได้ต้นแบบมาจากโจรสลัดโหดเหี้ยมแห่งคาริบเบียน โดยเรื่องนี้นะครับผมถูกเปิดเผยโดยอาจารย์โอดะเอจิโร่นะครับผู้เขียนมังงะต้นฉบับ โดยเขาเปิดเผยว่าตัวละครโซโลเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากโจรสลัดที่มีชื่อว่าฟรองชัวโรลเนซึ่งเกิดในช่วงระหว่างปี 1630 เดิมทีนะครับโรลเนนะครับผมเคยมีชื่อว่าชองเดวิดนาวนะครับผมเขาเกิดที่เมืองเลอซาดูนะครับโรลอนนะครับเป็นโจรสลัดชาวฝรั่งเศสที่มีชื่อเสียงในช่วงทศวรรษ 1660 หรือถ้าในไทยนะครับก็จะตรงกับยุคสมัยสมเด็จพระนารายณ์นั่นเองครับผม โดยเขานะครับออกปล้นสะดมในแถบทะเลแคริบเบียนและได้รับฉายาว่าจอมเฆี่ยนชาวสเปนหรือฟรีอัลเดสเอสปันยอลนั่นเองครับผม โดยเริ่มแรกนะครับชองเดวิสเนี่ยนะครับผมไต่เต้ามาจากกะลาสีเรือระดับล่าง จนกลายเป็นกัปตันกองเรือโจรสลัดที่มีลูกเรือกว่าหลายร้อยคน และภายหลังนะครับก็ได้เปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นฟรองชัวเลโลเนสนะครับผมที่หมายถึงฟรองชัวชายผู้มาจากโลลอน โดยเป้าหมายหลักของกองเรือโจรสลัดของเขานะครับผมก็คือการโจมตีและปล้นสะดมรวมถึงล่าอาณานิคมของสเปนในแถบแคริบเบียนครับเพื่อตอบสนองความเกลียดชังสเปนของโรเนสที่มีให้ และชาวสเปนนะครับก็ถูกสังหารและถูกกระทำทรมานอย่างโหดร้าย จนกลายเป็นที่มาของฉายาจอมเฆี่ยนชาวสเปนของโรลเนสนั่นเองครับก่อนท้ายที่สุดเนี่ยโรลเนสจะถูกสังหารลงโดยกลุ่มผู้สนับสนุนโดยชาวสเปนนั่นเองครับท้ายที่สุดครับผมฟรองชัวโรลเนสนะครับก็กลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวละครโรโรนอาโซโลในการ์ตูนเรื่องวันพีซนะครับโดยตัวละครนี้นะครับได้ทั้ง character ที่เด็ดเดี่ยวดุดัน รวมถึงสัญชาตญาณการล่า และนอกจากนั้นก็ยังมีนามสกุลโรโรโนอานะครับก็ได้มาจากการทับศัพท์ในภาษาญี่ปุ่นของโรโรเนอีกด้วยนั่นเองครับผม
ลาโลภดูทุกเรื่อง